สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับมาคอกหมอลำตีครับพี่น้องนะครับถือว่ากระแสดีนะครับผมงัวดีคอกหมอลำตีมีพี่น้องเข้าได้ไปเลี้ยงหลายตัวมื้อนี้นะครับผมมีชุดใหม่นะครับบ่หลายตัวแต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องได้ของดีไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานเฮา มาหางัวไปเลี้ยงนะครับผม นะครับมีอยู่หนึ่งคู่ด้านหลังนี่ครับผมมาบ่ท่านครับพี่น้อง FC นะครับผมเพิ่นมาปิดหน้าคอกก่อนผมสิมาว่าพ่อชั่วโมง2ชั่วโมงนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปทักทายกับหมอลำตีจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปอีกหนึ่งคลิปนะครับผม
ครับเป็น EP ที่
นะครับ
11นะครับที่พ่อพี่น้องในช่อง YouTube ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับกับ
ครับผม
บ่าววทีครับก็เน้นผมหมอลำตีก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับกับการตอบรับที่ทุกคลิปที่ลงมานะครับว่าทุกคลิปที่ลงมาก็ ถือว่าพี่น้อง ตอบรับได้อย่างคักก็คือแค่มือเดียวเบิดนะครับแต่ครับเที่ยวนี้ก็เอามาฝากพี่น้องคือเก่านะครับก็ถามว่างัวหลายบ่หลายนะครับจังมื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มาถาวอยู่2เจ้านะครับปิดไป2โคมเพิ่นก็เอาไปแล้วโคมหนึงโคมนี้ก็ปิดก่อนว่าที่สิมาฮอดประมาณ1ชั่วโมงนะครับต้องขอบคุณพี่น้องทางอำเภอโกสุมนะครับเพิ่นก็มาฮอดมาถึงก็ว่าให้แม่ซาแม่เบิ่งยามใดก็บ่ทันนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกๆจังหวัดนะครับที่คอยให้กำลังใจที่คอยสื่อว่านะครับแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศนะครับทั้งไลน์
ครับผม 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 ครับผม
ถึงเฟซมาก็บอกว่าบ่ทันเบิ่งยามใดก็บ่ทันเพิ่นอยากเสียครับคลิปนี้ก็บ่หลายตัวนะครับก็เป็นราคาที่ให้พี่น้องที่บ่สูงนะครับกับสิมีอยู่แม่โคม2โคมแม่มัน2แม่แล้วก็แม่สาวน้อยเท่านั้นแหละครับก็
ครับผม
สิให้พี่น้องคือเก่านะครับ
เอานะครับผมเดี๋ยวก่อนไปรับชมคือเก่าครับพี่น้องต้นคลิปแจ้งที่อยู่เบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับผม
ครับ ครับสำหรับที่อยู่มาน้ำตีนะครับบ้านโน้นเจริญนะครับ
ครับผม
ตำบลแวงดง
ครับผม
อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผมเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรที่ติดต่อได้นะครับ 098-112-7829 นะครับ
อีกเบอร์หนึ่งเหรอครับ
ครับ 083-825-3758 นะครับเฟซไลน์เบอร์นี้โทรก็ได้
เฟซบุ๊กนะครับ
Facebook นะครับสมเกียรติมณีเป็นภาษาไทยนะครับ
เอานะครับผม
ก็สิขึ้นอยู่หน้าจอพี่น้องนะครับ
ครับผมหลายท่านอยากหูราคานะครับผม
ไอ้ลูก
นะครับไปยุโกสุมนี่กระซิบได้ไหมว่าโค้งงามๆจังสี่นะครับคันพี่น้องมาหอดฟาร์มได้
ลูกลูกลูก ลูก
ของดีไปเลี้ยงน้ำนะครับผมลูก ตัวเมียงามๆนะครับผมลูกแรกว่าครับหมอลำตี
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกครับพี่น้องเบิ้งนะครับลูก
ลูกของไอ้ซุปเปอร์แมนครับเป็นหลานของซูเปอร์เอกนะครับ
ซูเปอร์แมนนะครับผม หลานซูเปอร์เอ็กครับพี่น้อง
ลูกแรกเบิ่งครับเมฟที่ครับ
ตัวนี้ ลูกของเจ้าซูเปอร์แมนนะพี่น้องลูกซูเปอร์แมนเป็นลูกไส้ซูเปอร์เอ็กนะครับผมโอ้ให้ลูกเก่งนะครับผมซูเปอร์แมน อันนี้เพิ่นปิดไปก่อนผมมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกนะครับลูกตัวเมียงามๆเลย เอากระซิบตัวเลขจังไว้นะครับหมอลำตีคู่จังสี่ขั้นพี่น้องมักน้ำ <laughs> ขั้นมาได้ของดีน้ำหมอลำตีไปนี่เอาถามผู้เพิ่นมาจากโกสุมนี่เพิ่นได้ไปหลายปานใดล่ะครับ
ครับเปิดปิดไปที่75,000นะครับ
75,000 เองครับพี่น้องนะครับคู่นี้ของหมอลำตีนะครับผมโอ้น่าเสียดายครับพี่น้องนะครับเอาให้เบิ้งพ่อ
พี่น้องครับ ครับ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 เสียดายครับ
เสียดายครับพี่น้อง <laughs> พ่อเสียดายนะครับเอาเบิ้งตัวที่เหลือกันเลยครับบัดที่นี่
เอาตัวที่เหลือได้นะครับ
เอาคู่แม่ลูกแดงๆนะครับอันนี้เป็น คู่น้อยนะครับผมแม่140อยู่เนาะ
ครับผมเป็นลูกแรกขึ้นกันนะครับ
ลูกแรกครับพี่น้องนะครับผม แม่ลูกแรกนะครับลูกสาวได้พ่อเดือนไป
ลูกสาวกับ พฤษภาไหมครับกับสีว่าเดือนกว่า30พฤษภา
นะครับผม30พฤษภาก็ได้เดือนกว่าๆ
แม่ก็ได้สดนะครับ
ลูกกาเด็ด KF68 ครับพี่น้อง140ได้อยู่ครับส่วนสูงแม่นะครับกาเลต KF68 เกิด ได้เดือนกว่าๆนะครับผม เอาในนี่ลูกสาวคู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับหลายไปไหนล่ะครับคู่นี้เปิดไว้
ครับเปิดไว้ที่ 65,000 นะครับ
60,000กับอีก 5,000 ครับพี่น้อง
ครับผม
เอาบ่ท่านคู่70,000กว่าก็เอาคู่6กว่าก็ได้ครับพี่น้องได้ลูกสาวคือกันนะครับผมสำหรับคู่นี้60,000กว่าๆนะครับลูกสาว กาเลต KF68 ด้วยครับพี่น้องนะครับผมใบหลอดมีครบ
นะ
แม่อายุประมาณ140นะครับลูกแรกนะครับผมอันนี้ลูกแรก นะครับ60,000เท่าไหร่ก็ครับ
65,000 บาทครับ
65,000 บาทครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งคู่ที่2เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับ คู่นี้ก็บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันบ่มีตำหนิครับพี่น้อง
ไป
แม่นี่ก็นมซีหัวงามๆครับพี่น้องให้เบิ้ง รอบตัวนะครับ เอาหกกว่าๆครับพี่น้องคู่แม่ลูก นะครับ
เอาเป็นโคมที่2เลย
มาเบิ้งโคมที่2นะครับผมลูกตัวเมียคือกัน นะครับเอาคู่นี้กับโคมที่2นะครับลูกเป็นเครื่องดำแดงเนาะ
ครับผมเป็นเครื่อง
ลูกแรกคือกันป่ะครับคู่นี้
ครับเป็นลูกแรกนะครับ
ลูกแรกลูกสาวพอไดครับตัวนี้
ครับลูกสาว KF68 นะครับ
อันนี้ก็ลูก KF68 นะครับผมแม่สูงอยู่150นะครับผม
150อะครับ
150ได้นะครับลูกประมาณจะเดือนละครับ
ลูกนี่คือเกิดวันที่ 27 กุมภานะครับ
27 กุมภาครับพี่น้อง
ครบนะครับ
ผมกับ4 เดือนเนาะ ครับแม่ท้องไปครับ
แม่ก็คือผสมกับ KF72 ไปนะครับ
KF72 ครับพี่น้องไอ้สีประดูของวิไลฟาร์มนี่แหละพี่น้องผสมวันที่24 มิถุนายน 65บ่ทันฮอดครับผม24นะครับมื้อนี้วันที่10 กรกฎาคมครับพี่น้อง
ผสมยุคคอกนี่ละคอกผู้เฒ่า
มือนะครับเนาะนะครับผมเอาคู่แม่ลูกลูกแรกนะครับ
ครับ
หลายไปแล้วครับพี่น้อง
ครับเปิดไว้
พี่น้องเข้าได้คู่นี่
เปิดไว้ที่ 79,000 นะครับ
70,000กับอีก 9,000นะพี่น้องนะครับแม่กระทับเรียบร้อยแล้วไล่ลูกมาอีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวไล่ลูกมาหาแม่จักหน่อยครับพี่น้อง
อะไรมา
เอาเครื่องอมดำแดงด้วยครับพี่น้องเครื่องอมดำแดงนะครับ เอาคู่นี่ ลูกแรกครับพี่น้องได้คู่แรกแม่150ได้อยู่นะครับผม
ผลได้ไหมครับ
ลูกแรกนะครับผม
เอาเพิ่น
เอานะครับ ลูกกาเลต KF68 ครับพี่น้อง
ลูก KF68
แม่ทับ นะครับผม นะครับ KF68 นะครับผม แม่ทับ KF72 นะครับเนาะ
ครับแม่ทับ
ไอสีประดู KF72 นะครับผมคู่ที่2นะครับ
ราคาก็เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับ
คู่ที่2นะครับอันแม่เพิ่นนะครับเอาต่อไปไปเบิ้งงัวทองนะครับเนาะนะครับ
ครับผม
สำหรับผู้อยากได้งัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้ง ผู้มักโบดใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง155บวกนะครับผมสำหรับผู้มักงัวโบดสายลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับ โบดครบเครื่องต้องแม่นี่เลยครับพี่น้อง
ครับสวยๆครับทับไอพิเศษ130นะครับ
นะครับในท้องพอได้อยู่แล้วครับ ปีศาจแดง PZ130 เอาเบิ้งใบจังหน่อยนะครับ
เชื่องครับ
ปีศาจแดง PZ130 ผสมวันที่5พฤษภา65ได้ครับพี่น้องประกันท้องได้ไปตัวนี้
ครับไปก็คือต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับคือตอนนี้มาแล้วก็คือหมอบ่ว่างนะครับแต่ว่าก็คือผมจะเปิดในราคาที่
ครับผม ติดทองเนาะ
ให้พิน บ่ได้ประกันท้องแต่ว่าพี่น้องคิดว่า ให้ไปรุ่นเอานะครับตัวนี้คือเวลาตรวจท้องมันน้อยนะครับพอดีทั้งวางว่าที่มา
ครับ
ครับผมก็คิดว่า พบว่าเป็นงัวไทยบ้านกับว่าน่าจะให้พี่น้องผิดหวังนะครับงัวตัวนี้เปิดไว้ที่ 57,000 บาทครับ
57,000 บาท
ครับพี่น้องได้ใส่โค้งง่ายๆ
นะครับผมให้พี่น้องไปรุ่นเอาบ่ครับ
ไปรุ่นเอาครับเพราะว่า
เอาตัวนี้รุ่นเอาเนาะ
บ่ได้ตรวจท้องอีดีครับ ขันตรวจท้อง
ครับผม
<laughs> ครับเบื้องไทยเบื้อง
ขั้นตัวทองให้ในบัดนี้
ขันตรวจท้องให้ก็เกิดสิคือว่าเนาะครับมันก็การประกันท้องมันก็สิเพิ่มอีกแน่
เพิ่มอีกจักน้อยนะครับเนาะ
ครับ ครับนี่ก็ราคาบ่
นะครับผมตัวนี้เอาไปรุ่นเอาเนาะ
ครับผม
ลูกที่ใดในท้องครับขันติดท้อง
ครับเป็นลูกตัวที่สองนะครับเบื้องการเยี่ยวก็ได้ครับผมว่ายังเด็กกัน
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ นะครับผมเอาก็มี ติงอยู่แค่ติงหนึ่งเนาะครับเนาะ
มันมีนมติงนะครับ
มีติงหนึ่งนะพี่น้องเห็นอยู่เนาะ
สองติงสองติง ติงคือสอง
สองติงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มีสองติงนะครับผมแม่นี่
มีสองติงนะครับ
เอาผสม PZ130 เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
130ได้ 2 เดือนกว่าเลยได้ครับเปิดไว้ที่ 57,000 บาทครับ
57,000นะครับผมเอาต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่สำหรับผู้มัก
ครับ สวยๆเลยพี่น้องอาจจะโชคดีเลยนะครับ
โค้งสาง เอานะครับผู้สนใจโค้งใหญ่155บวก
ครับ
นะครับเอาอีกแม่หนึ่งครับตัวนี้แม่นี่สำหรับผู้มักลูกผสมบรามันนะครับออกส่งไทยใหญ่นะครับผมอันนี้ก็โบดครบเครื่องให้กันครับพี่น้อง
ลูกบามันนะครับ โบดเต็มหูจินนะครับ
มีลูกมาจากตัวแล้วแม่นี่
ครับที่ว่าลูกตัวที่สองที่สามนี่บอกครับก็สิไปสามไปนี่แต่ว่าแม่เขายังสดนะครับย่นๆเลยนะครับ
ลูกตัวที่สองเนาะนะครับแม่แยกลูกครับพี่น้องนะครับ เอาราวนมยังไข่อยู่ครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม
แยกลูกนะครับ
แยกลูกไปแล้วเด้อครับพี่น้องเหลือแต่แม่
ลูกก้อนนี่โพดครับ
แม่ติดท้องแล้วไปครับ
แม่ประกันท้องครับตรวจท้องซื้อเลยครับตัวนี้ครับ
นะครับผมตรวจท้องแล้วก็พอได้อยู่ครับในท้อง
กับพอ KF31 นะครับ
KF31 นะครับผม
ครับมีหลักฐานการตรวจท้องพร้อมนะครับใบนี้ครับ
เอา นะครับผมมี KF31 นะครับพี่น้องนะครับเพิ่งกระติดใบตรวจท้องมาให้เรียบร้อยนะครับผมเอกสารการตรวจท้อง ผสม25กุมภาพันธ์65ครับพี่น้องขั้นติดท้องอยู่เป็นท้องที่3เนาะครับเนาะ
เป็นท้องที่สามหนุ่มไปไล่หัวแม่นั่นมา
แม่นี่ เอาร้อยเท่าไรครับผม
บ่140ได้อยู่บ่ครับความสูงอ่ะ
140บวกอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ140บวกนะครับสำหรั
ผู้ใดมักทองอ่างๆลึกๆนะครับย่นๆนะครับบามันหูสันๆนะครับบด
บผู้มัก แม่ท้องนะครับผมออกให้ยายแม่แยกลูก ฟังราคาเปิดนะครับหลายไปไหนเนาะครับ
ครับราคาแม่นี่นะครับเปิดไว้ที่ 59,000 บาทครับ
50,000กับอีก 9,000 บาทได้งัวแม่ท้องหูสันนะพี่น้องนะครับเป็น
หูสันครับ
นะครับออกไทยใหญ่เร็วลูกผสมบรามันนะครับโค้งใหญ่ๆ140บวกนะครับผม
ก็คือครับ
สนใจกับมาเบิ้งตัวจริงได้บ้าน
ครับคือแยกลูกมานี่คือกล้าบอกเลยครับว่าเขาให้ลูกเก่งมากเลยครับ
ลูกเพิ่นดีนะครับเนาะ
ดีครับคือเห็นลูกนะครับแยกออกมานี่คือลูกมันเป็นตัวแม่นะครับลูกก่อน
นะครับตัวนี้ เอามาเอางัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมเอาไปรุ่นเอานะครับถือว่าพอในทองก็
ครับผม พอเก่งได้เหรอครับ KF31
นะครับผม KF31 ครับพี่น้องนะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอน นะครับผมเบิดไปครับผมมานี่
ยังแม่สาวน้อยตัวนึงครับกำลังมาหุ่น
ยังแม่สาวน้อยตัวนึงเนาะเดี๋ยวเฮายางไปเบิ่งกันนะครับผม
ครับ
เอาแม่สาวหน่อยสำหรับผู้งบบ่หลายมาเอาแม่สาวหน่อยไป
ครับ
เลี้ยงไปผสมเอาก็ได้ครับพี่น้องนะครับแม่สาว นะครับตัวนี้ จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่นตัวนี้
อายุก็10 ปีเศษๆละครับ
ปีเศษๆเนาะครับเนาะปีเศษๆนะครับ
ท่านได้เป็นสัตว์เป็นหยังดอก
แม่สาวเปิดไปร้านมาได้ครับแม่นี่
ครับเปิดไว้ที่29ครับ
20,000กับอีก9,000ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
สูง135ได้อยู่ครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม
130บวก135แล้วเล่านี่นะครับผมตัวนี้ประมาณ10เท่าไหร่ก็ครับอายุ
ประมาณ14-15 เดือนนี่แหละครับ
14ถึง15เดือนนะครับพี่น้องเปิดไว้29,000นะครับเนาะ
ครับ29,000ครับให้พี่น้องที่งบน้อยเนาะ
29,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับผม
ครับมาที่บ้านโนนเจริญนะครับ
บ้านโนนเจริญ
ตำบลแวงดง
ตำบลแว้งดง
ครับอำเภอยางศรีสุราษฎร์
อำเภอย่างศรีสุราษฎร์นะครับผม
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
จังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับ ครับ098 112
098 112
7829
7829ด้วยครับพี่น้องอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
083
083
825
825
3758นะครับ
3758ครับพี่น้องนะครับผม
ครับ ID ไลน์พร้อมนะครับเบอร์นี้นะครับ
เอา หมอลำตีนะครับผมว่าดีมีคุณภาพนะครับผม คู่นี้นะครับย่างเห็นตัวอย่างนี่ครับผมงามๆจังสี่นะครับผม
มาบ่ทัน
นะครับมาเสียดายแต่ว่ามาบ่ท่านนี่แหละพี่น้องนะครับผมคู่แม่ลูกงามๆนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ซุ่มที่เหลือขันมักอีหลีน้ำเพิ่นก็ราคานี่เป็นราคาห้องนะพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับมาต่อน้ำเพิ่นนะครับผมก็จะได้ของดีน้ำเพิ่นไปเลี้ยงจังคู่นี้ก็พ่อเอานะครับเพิ่นห้องไว้มาต่อรองเอาได้ลูกตัวเมียพร้อมลูกก็เป็นลูกตัวแรกนะครับยังสดอยู่ นะครับผม เอานะครับเบิดแล้วเนาะไปลำตีเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมมาชมอีกของดีก็มีมาเรื่อยๆผู้ชมคลิปว่าท่านก็ลองโทรมาถามเพิ่นเรื่อยๆหาเพิ่นมีชุดใหม่เข้ามา
แม่นครับ ครับมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับคือว่าช่วยคือหลังคลิปลูกค้าจะโทรมาตลอดแล้วก็เพิ่นก็ขอ
ครับผม
add ไลน์เบอร์แล้วก็วิดีโอคอลก็คือเพิ่นก็ปิดเลยนะครับแล้วก็ลางคนก็มีมาไปเพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง
ครับผม ครับผม
ถามว่าหลังจากคลิปนั้นหมอลำตีขายไปประมาณ10 ถึง 20 ตัวนะครับ
ครับผม
ช่วงที่บ่ได้ออกคลิปอาทิตย์บางหันนะครับก็คือมาเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็ตอบรับเป็นอย่าง
ครับผม ก็มีบ้านเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
นะครับบางทีผมอาจจะบ่ได้ว่างมาไทยให้เพิ่นตลอด
แม่นครับก็อยู่ไกลกันเนาะ
นะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้เห็นในคลิปแต่ว่าขันแอดไลน์แอดหยังเพิ่นมากก็ให้เพิ่นส่งให้ก็ได้นะครับเนาะก็มีตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหมอลำตีหลายครับผมจากลาพี่น้องไปสำนีเด้อครับพี่น้องนะครับติดตามเรื่อยๆนะครับงวดดีจากขอของหมอลำตีนะครับมีไม่มาเรื่อยๆก็รับชมหรือว่ามาเบิ่งหอดคอกจะดีที่สุดนะครับผมเอานะครับจากลาพี่น้องสำนีครับผมสวัสดีครับ
ว่ามีตลอดนะครับแม่นครับ ครับผมสวัสดีครับ